สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้มาขอตอบเป็นภาพรวมกันเลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่า พักนี้นะครับมีลูกค้า สมาชิกเนี่ยนะครับลูกค้านะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวกับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับที่อยู่ในเครื่อง POC รุ่นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ยครับตัวเนี้ย เนี่ย นะครับที่อยู่ในเครื่อง POC รุ่นหนึ่งนะครับ ลูกค้า มีหลายท่านสอบถามมาว่าเอ้ยแสดงว่าไอ้เครื่อง POC รุ่นนั้นน่ะ มันติดต่อกับเครื่องวิทยุสื่อสารได้เลยใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมเอามาตอบในคลิปนี้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับลูกค้าที่เห็นความถี่สอง สี่ ห้า ห้าร้อยแล้วก็หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด ห้าเนี่ย มันไม่ใช่ความถี่นะครับ ลูกค้ามันเป็นชื่อกลุ่ม มันเป็นเลขกลุ่ม หรือว่าเลขกรุ๊ปหรือว่าเลขห้องอะไรประมาณเนี้ยก็คือพูดง่ายๆคือตัวนี้มันเป็นแอปจำลองคล้ายๆกับไอตัววิทยุสื่อสารแค่นั้นเอง นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยชื่อกลุ่มก็คือสอง สี่ ห้า ห้าร้อยนะครับ เราจะเอาตัวเนี้ย มา มาเลย มาลองกันเลยนะครับ เนี่ยเราจะเอาตัวนี้มาแล้วมากด ให้มันเป็นอ่าสองสี่ห้าห้า อ่าเลื่อนเลื่อนเอาดีกว่า อ่ามาที่ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยโอเคห้าร้อยแล้วนะ เนี่ยครับลองดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมครับเข้าไหมไม่เข้านะครับมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่วิทยุ นะครับ นี่นะครับ มันไม่ใช่วิทยุนะครับ ตัดเห็นไหมครับ แล้วก็ในการติดต่อสื่อสารผ่านแอปตัวนี้เนี่ยผมว่าโอ้หนักกว่า Zello อีกนะเท่าที่ผมลอง เห็นไหมตัด ตัดไม่เข้าเนี่ยไม่เข้านะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมกดนะกดแล้วเนี่ยแดงแล้วเนี่ยมันไม่เข้านะครับมันไม่ใช่ความถี่วิทยุนะครับมันเป็นตัวเนี้ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ยนะครับมันเป็นกลุ่มนะครับ ทดสอบทดสอบเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันมาเข้าเครื่องนี้แล้วเห็นไหม เห็นไหม ทดสอบทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับ Zello นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามสี่ห้า
เห็นไหมครับมันเป็นคล้ายๆ Zello หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
ไอตัวเนี้ยไอตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเอาแสงขึ้นหน่อยไม่เห็นกันโอเค ไหนตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยนะครับไอตัวเลขที่เราเห็นกันเนี่ยมันเป็นการ มันเป็นไอ้นี่ครับมันเป็น มันเป็นคล้ายๆกับพวก Zello พวกอะไรพวกนี้แหละแต่ว่าไอ้ตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นชื่อห้องชื่อกลุ่มแต่ว่าเขาแอปตัวเนี้ยเขาไม่ได้ตั้งเป็นชื่อภาษาอังกฤษแค่นั้นเองเขาให้ตั้งเป็นตัวเลขอย่างเช่นตัวเนี้ยอ่ะเราจะสร้างกลุ่มกันใช่ไหมเดี๋ยวต้องเปิดโหมดสองก่อนนะ ปึ๊บเลื่อนลงมาข้างล่างเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะสร้างกลุ่มนะก็ใส่ไปเลยนะครับพี่จะเอาย่านความถี่มันจะเอาแบบคล้ายๆกับย่านความถี่เลยใช่ไหมอย่างเงี้ยหนึ่ง
One,
หก
six, eight,
แปดสี่เจ็ด
four, seven, five.
ห้า กดโอเค นะครับเนี่ยเห็นไหม มันก็จะลงมาข้างล่างปึ๊กเห็นไหมครับ เนี่ยครับไม่มีนะครับมันไม่ใช่ความถี่นะไอตัวนี้เราจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นหนึ่งหกแปดเจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าแล้วเอามากดใส่เครื่องดำเลยอย่างเงี้ยปึ๊บกดใส่มาเลยอย่างเงี้ย เนี่ยกดใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยมันไม่ได้นะครับลูกค้าเนี่ยหนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้าไม่ไม่เข้านะไม่เข้ากด มันไม่เข้านะครับ มันไม่ใช่วิทยุตัวนี้มันไม่ใช่วิทยุ นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับก็น่าจะเป็นคำตอบกันแล้วเนาะนะครับ เห็นถามกันเข้ามาเยอะมากเลยกับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ หลายท่านบอกว่าเอ้ยมันต้องติดต่อกับวิทยุได้แน่ๆ โอกาสข้างหน้ามันต้องได้แน่ๆ มันไม่ได้หรอกครับ มันไม่ได้นะครับ มันยังไงมันก็เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ติดต่อผ่านอินเทอร์เน็ต ใช้เซิร์ฟเวอร์แค่นั้นเองนะใช้เซิร์ฟเวอร์ในการ ในการติดต่อสื่อสาร นะครับ ส่วนไอ้ตัวเลขก็คือการสร้างห้องนะครับ การสร้างกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ท่านที่เข้าใจผิดว่าเอ้ยมันมันจะไปติดต่อเครื่องดำได้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ลูกค้าอ่าไปเข้าใจผิดกันแล้วก็เห็นถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้เนาะกับแอปตัวนี้เนาะถ่ายรูปมานะครับ ก็หวังว่าน่าน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับเนาะในการทำวิดีโอครั้งนี้ตัวนี้ผมก็โหลดมาใส่โทรศัพท์เลยเห็นไหมครับเนี่ยนี่ครับโหลดมาใส่โทรศัพท์ได้เลยนะก็เหมือนกับแอปนั่นแหละครับ เราจะสร้างกลุ่มใช่ไหมตัวเนี้ย อย่างตัวว่าตัวนี้ผมผมอยู่ในโหมด ซีเอช
Micro.
เห็นไหม ปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมมันกี่มีมันจะมีกี่กลุ่มเราจะสร้างกลุ่มหนึ่งหกแปดเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่ง
Four.
เดี๋ยวนะ หนึ่งห
One.
ก
Six.
แปดเจ็ด
Eight. Seven.
เจ็ดห้านี่คือกลุ่มแล้วนะเราจะใส่โค้ดไหม
Seven. Five.
เราจะใส่โค้ดไหมถ้าเราไม่ใส่เราก็ติ๊กออก ถ้าเราจะใส่เราก็ติ๊กถูกไว้ แล้วก็ใส่เข้าไป
One.
สิบสอง
Two.
นี่คือรหัสนะครับ นี่คือรหัสนะ แต่ถ้าเราไม่เอา อ่าโอเค แล้วก็ติ๊กออก แต่ถ้าเราจะใส่รหัสห้องเราก็ใส่สิบสองเข้าไปหรือว่าใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เรา ตัวนี้ผมไม่ใส่ ผมกดจึ๊กเข้าไป ทีนี้มีเพื่อนสมาชิก จะมาคุยกับเรานะครับ เราก็บอกไปเลยเนี่ย เห็นไหมมันตัวนี้มันเป็นเอ่อ ซี วี สิบสอง อยู่นะครับ เรากดออกไปก่อน บวกใหม่นะครับ บวกใหม่ กดออก
One, six, eight, seven, seven, five.
เนี่ยนะครับ เห็นไหมแล้วเข้าไปจึ๊ก อันนี้คือถ้ามันมีกลุ่มที่เขาสร้างไว้อยู่แล้วเนี่ยหนึ่งหกแปดเจ็ดเจ็ดห้าเห็นไหมครับ มัน on อยู่สี่คนเลยเห็นไหม นะครับ ถ้ามีคน on อยู่มันก็จะขึ้นสี่คนเห็นไหมครับ อันนี้คือมันเป็นกลุ่มเดียวกันเลย ก็คือตัวเลขตัวนี้หนึ่งหกแปดเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ย มีคนสร้างไว้แล้วนะครับ เราไม่ใช่เจ้าของห้องนะครับ ใครก็ได้ที่ดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปกดหนึ่งหกแปดเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ยคือคุยกันได้หมดเลย มันจะเข้าไปในห้องหนึ่งหกแปดเจ็ดเจ็ดห้าอัตโนมัตินะครับ มันจะไม่ใช่ มันจะไม่ใช่นี่นะ ค้างนะครับ มันจะไม่ใช่ไอตัว มันจะไม่ใช่ความถี่วิทยุนะครับ มันจะไม่ใช่ความถี่วิทยุนะ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อ่า เข้าใจกันไหมนะครับ หลายๆท่านอาจจะเข้าใจผิดอยู่ตอนนี้คิดว่ามันเป็น อ่า คล้ายๆ มันเป็นวิทยุสื่อสาร เอาไปคุยกับเครื่องดำได้เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้นะครับ ลูกค้า อันนี้เป็นแค่แอปพลิเคชันนะผม ส่วนในตัวเลขที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นชื่อห้องนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะเข้าใจกันเนาะ น่าจะเข้าใจกันง่ายขึ้นแล้วแหละ เดี๋ยวก็ อ่า ใครที่ยังยังงงๆอยู่มาเจอคลิปก็น่าจะ ก็น่าจะเข้าใจง่ายขึ้น โอเคนะครับสำหรับตัวคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไป เข้าใจผิดว่ามันเป็นเครื่องวิทยุสื่อสารที่จะติดต่อกับวอวิทยุพวกเครื่องดำเครื่องแดงได้ไม่ใช่นะครับ ลูกค้าอ่าเข้าเข้าใจผิดกันนะครับ เข้าใจผิดกันนะแต่เข้าใจทำความเข้าใจใหม่นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกับตัวแอปเลยคล้ายๆเป็นแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนั่นแหละครับที่ทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับโอเคนะครับผมถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับ เบอร์โทรศัพท์มีนะครับ เบอร์โทรศัพท์มีที่ด้านล่างด้านล่างจอด้านซ้ายมือนะครับ ก็โทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ